วันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างดีกว่าวันนี้ผมจะพาไปแนะนำหมูจุ่มบ้านต้นมะขาม
วัน
เป็นร้านอาหารยามเย็นสำหรับชาวเมืองคนลพบุรีที่ไม่ชอบคนมากมายวุ่นวายตัวผมที่ชอบปลีกวิเวกอยู่คนเป็นร้านหมูจุ่มและมีอาหารมากมายทีเด็ดก็คือยำ
สำ เหมือน เดียว ที่
20 บาทเท่านั้นเอง เดินทางมาง่ายๆอยู่ตรงข้ามหมู่บ้านพีพีแลนด์เยื้องๆกับเซเว่นนิดนึงแต่อยู่ฝั่งตรงข้ามเซเว่นนะครับ
อยู่ เยอะ แต่
ถ้ามาจากทางเขาตรงมานิดหน่อยร้านก็จะอยู่ขวามือนะครับ
นี่ หลัก
มาได้ 2 ทางเลยราคาเริ่มต้นอยู่ที่
เลย
20 บาท จะเป็นยำวุ้นเส้นหรือจะเป็นส้มตำครกเล็กๆ อันนี้ก็ทีเด็ดเลยที่นี่มีอาหารเยอะมากเลยนะครับ
ที่
แต่ขอบอกเลยนะว่าอาจจะรอนานนิดเหมาะกับคนที่แบบว่าไม่นั่งกินแบบชิลๆหมูจุ่มมาเมาส์มอยกับเพื่อนๆได้เลยวันนี้ผมจะมารีวิวอาหารยำในราคา
หนึ่ง รีบ ก็สั่ง วันนี้
20 บาทส้มตำครกเล็กๆ แล้วก็จะเป็นอาหารอย่างอื่นก็คือปลาหมึกย่างมีรสชาติเค็มนิดๆจนไปถึงปานกลางกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดของที่ร้านก็อร่อยดีไม่แย่
พร้อม ก็
ที่ลพบุรีจะมีร้านอาหารตอนเย็นเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาหรือว่ากำลังมองหาร้านดีๆสักร้านหนึ่งอยู่ก็เปิดโอกาสให้ร้านเป็นร้านหมูจุ่มอีกร้านหนึ่งให้คนลพบุรีได้มานั่งเมาส์มอยกันเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้างผมมารีวิวนะครับจะบอกว่ารออาหารนานนิดแต่คนก็ไม่ได้เยอะเลยรสชาติของอาหารนะครับผมว่ายังไม่ได้ว้าวสักทีเดียวก็อร่อยเพราะว่าผมชอบปลาลุยสวนมากๆไงก็อย่าลืมไปอุดหนุนแล้วกันนะครับ
ครับ หรือว่า ก็ เนี่ย วันนี้ผม ครับ หนึ่ง ส่วน ผม แต่ ยัง